สวัสดีครับเจอกับเบลนะครับอยู่ที่เกม Eyes the horror game นะครับผมมาอยู่กับเพื่อนกันอีกเหมือนเดิมนะ
นี่ขณะเดียวกันนะฮะ
ไป
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
มาเก็บของกัน เราต้องหนีไปให้ถึงที่สุด
บ้านของผู้ก่อเหตุกับบ้านของผู้ตายเนี่ย
เพื่อนจะรอดไหม
เป็นลักษณะเหมือนกับเพิงพักคนงานนะฮะ
เราก็รอดเราก็ต้องรอด
อยู่ใน อาณาบริเวณรั้วเดียวกัน ในบ้านของผู้ก่อเหตุจะแบ่งเป็น 2ห้องนอนนะครับ
แล้วเพื่อนมันจะเดินไปอยู่ไหนของมันวะ
คือห้องนอนของผู้ก่อเหตุ ที่จะมีพรมกับหญ้าเทียมวางอยู่ที่พื้น ใต้พรมนี่ขุดหลุมไว้กว้างประมาณ10 นิ้ว
ไม่ทันได้เอาผีมา
นี่ถามว่าขุดไว้ทำอะไร เป็นจุดที่ขุดเอาไว้ซ่อนปืน ที่ว่าสั่งปืนมาเก็บเอาไว้เนี่ย ซ่อนปืนไว้ตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวเข้ามานะ
คุณ พื้นที่ไปนะครับ
ไม่กลัวมึงดอก
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้นะครับ
โอ้
เวลาในกล้องเนี่ย
มันอยู่ข้างนอก
มันจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะฮะเวลาในกล้องคือเที่ยงคืน 15เวลาจริงนี่คือ
แต่ว่ามันอยู่ในนี้
5 ทุ่ม 15นะฮะ ช่วงเกิดเหตุนะครับได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วก็มีเสียงหมาเห่า
เพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วย
เดี๋ยวลองดูนะ
ไม่มากับเพื่อนอยู่กับเพื่อนไปพร้อมเพื่อนโคตรหลอน
นี่เสียงปืนดังปุ๊บ
หมาก็เห่าเลย
แต่ว่าหลอนมาก
มาใกล้ๆพร้อมๆกัน
เอ้ย เพื่อน
ใช่ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะฮะชื่อไพฑูรย์นะครับเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับ
ไหนเพื่อนจะไปไหน
ผู้ตายก็คือจักรวรรดิ นะฮะ
go go ไปไป
รวมถึงคนงานคนอื่นๆเนี่ย ก็นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ 5 คน
ไปเพื่อน มากับเพื่อนด้วยกันนะ
อืม
อยู่ๆในปอคนก่อเหตุ
ครับ มากับเพื่อน
เดินขึ้นมาบนบ้าน
หลอน
ในมือถือขวดเหล้ามาด้วย
หลอนชิบหาย
เห็นไหมนี่ไม่ตรงกันแล้วนะปอบอกผมก็ไปของผมดีๆไม่ได้เสพไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ อืม
นะนี่พยานเขายืนยันว่าปอเนี่ยถือขวดเหล้ามาด้วย แล้วมายืนอยู่หลังผู้ตายทำท่าคล้ายจะเอาขวดเหล้าเนี่ยฟาด ที่ไพฑูรย์แกเห็นนะฮะแกก็เลยพยายามแย่งขวดจากมือของปอ
ค่ะ
จากนั้นเหตุการณ์มันก็ชุลมุน
เข้ามาก่อนนะ
แต่มันเป็นการชุลมุนเล็กน้อย
อยู่นี่ก่อน
แล้วก็แยกย้ายกัน
ตรงนั้นค่อยไป
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าในปอเนี่ยกลับไปที่บ้านตัวเอง
มันแปลกกันตรงไหนบ้างมันก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วไปหยิบปืนมาไงน้องมิ้น
อืม
ปอเนี่ยเดินกลับมาอีกรอบนึงรอบนี้เอาปืนซ่อนไว้ที่เอว
ระวังเพื่อจะรอดอ้าวโห
แล้วปอก็ล้วงปืนออกมาทำท่าจะยิงผู้ตาย ตอนนั้นที่ไพฑูรย์แกเห็นอีกแกก็พยายามเข้าไปแย่งปืนปรากฏว่าปอเนี่ยสะบัดมือ
จะโดนเขาจัดการไหมวะ เพื่อนทำไมไปข้างบนเฮ้ยผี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 
จนมือเขาเนี่ยหลุดไป
เอา
ปอก็จ่อยิงผู้ตายหนึ่งนัด
ไม่โดนผีหลอก
จนผู้ตายล้มฟุบลง แล้วในปอก็วิ่งหนีออกไป
แดงว่า
เอา
ยืนยันว่าในกลุ่ม
สถานเรียกว่าสีแดง
ไม่มีการไปรุมทำร้ายไปแทงมีดแทงอะไรทั้งสิ้น
ติ้งติ้ง
ที่ในปอก็บาดเจ็บเนี่ยมีแผลที่หัว
เอา
ก็คือล้มตอนที่ถูกแย่งปืน ส่วนไอ้แผลมีดบาดเนี่ย
แต่เพื่อนมันจะเดินไป
ไม่รู้
ทำไมวะเรียกกระสือเข้ามาก่อน
ว่ามันเกิดขึ้น ขอยืนยันว่ากลุ่มผู้ เขาล้อมวงกินข้าวกันอยู่ไม่มีใครเอามีดไปแทงไปฟันเขา
มันขึ้นไปข้างบนแล้ว เพื่อน
ขณะเดียวกันนะฮะ
ลงไปเก็บของชั้นใต้ดิน
นี้ ร่างของผู้ตายนะครับครอบครัว
ไปได้ไหม
รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
หรือไปเล่นจะพาไปมึงก็เดินไปเอง
ที่วัดอ่วมอ่อง แน่นอนครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เออไป
โดยเฉพาะลูกสาวของผู้ตายนะฮะ ศพมาถึงก็ก้มกราบเท้าพ่อกอดร่างพ่อนะครับ พี่สาวเองนี่ก็เป็นลมล้มฟุบเลยนะฮะ
ตอนแรกเพื่อนก็
เดินหน้าของในปอ
ไม่ได้ดูกระสือ
เป็นพี่เมีย
เฮ้ย
เป็นพี่เมียผู้ตาย มีกำนันนกด้วยนะฮะ มาร่วมงานศพด้วย วันแรกรดน้ำศพสวดศพ ลูกสาวยืนยันว่าก่อนหน้านี้พ่อไม่เคย
ก็วันนี้กระสือมันจะหลอน
ผู้ก่อเหตุสักครั้งนะฮะแถมยังคอยช่วยเหลือผู้ก่อเหตุดูแลกันมาตลอด ก็เหมือนที่ในปอบอก น้าเขยคนนี้ก็เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้ววันนี้ฮะ4 ธันวาคมเนี่ย เป็นวันที่โรงเรียนจัดงานวันพ่อแห่งชาตินะ พรุ่งนี้วันพ่อแห่งชาติวันหยุดใช่ไหมน้องมิ้น
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเขาจะจัดก่อนล่วงหน้าวันนี้วันหนึ่ง
อา
เมื่อคืนเกิดเหตุพ่อถูกยิงตาย
โอ้โฮ
ความจริงวันนี้พ่อต้องไปโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ
ในฐานะพ่อดีเด่นนะฮะ
โอ้โฮ
ซึ่งพ่อเนี่ย
ระหว่างเพื่อนมันโดนกระสุนตกแล้ววะเนี่ย
ไปโรงเรียนเธอในวันพ่อเนี่ยแทบทุกปีเพราะพ่อเนี่ยได้รางวัลพ่อดีเด่นแทบทุกปี
อืม
คือภาพที่เห็นนี่คือภาพปีก่อนๆนะปกติวันนี้ต้องไปนะ
ต้องไป รางวัลประกาศนียบัตรแบบนี้นี่แหละ
อยู่ปีนี้ได้อีก
แล้วเขาเป็นพ่อที่ดีมากเลยนะ
กลายเป็นว่าปีนี้แทนที่เธอจะได้ไปโรงเรียนกับพ่อ
เฮ้ยมึงเก็บครบ
อืม
แล้วพ่อไปรับรางวัลพ่อดีเด่น
9อันแล้วถ้าครบเก็บ 9อันปุ๊บ
ค่ะ
จะพาขึ้นไปเก็บของข้างบน
เธอต้องมาวัด มางานศพพ่อ
วันนี้เป็นจับกุมให้เพื่อนเก็บของครบ 20ถุงถึงจะไปได้
มารดน้ำศพพ่อ จากนี้ไปก็เหลือแค่แม่ ที่จะดูแลครอบครัว เพราะพ่อเสียชีวิตซะแล้ว
ไม่กล้าขึ้นไปข้างบน
พ่อเคยบอกเอาไว้ความฝันของครอบครัว จะทำงานเก็บเงินสร้างบ้านให้กับครอบครัว เคยบอกกับแม่ว่า
เอามัน
ให้ดูแลลูกให้ตั้งใจเรียนอย่าเกเร
ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เธอไม่เหลือพ่อแล้ว
โอ้ โหหนีเข้ามาก่อน
งานผู้ปกครองประจำคุณพ่อดีเด่นค่ะ
อืม
พ่อได้เป็นทุกปี
อืมพ่อรู้แล้วใช่ไหมว่าปีนี้ต้องไปเป็นพ่อ
ครบของข้างล่างก่อน
อืมรู้แล้ววันพ่อของปีนี้
ไม่ค่ะ พ่อเขาต้องเป็นทุกปีเลย
อืม
ที่ดีเด่นวันพ่อ พ่อเสีย พ่อทุกปีเขาก็ไป
อืม หลังจากนี้คุณแม่ก็ต้องเป็นเสาหลักแทน
ใช่ค่ะ
เราบอกอะไรพ่อไหม
ก็รักพ่ออยากให้พ่อมาอยู่กับหนู
โกรธเขาไหมโกรธเขาไหมที่ทำแบบนี้
ก็โกรธค่ะเพราะว่าพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถ้าเขามาฟ้อง
เพื่อนมันเก็บของครบ10 อันแล้วเหรอบอกให้โกโก้มันก็เสียมันขึ้นมา
ไม่ค่ะเพราะว่าพ่อหนูไม่ได้ผิดอะไรเลย
เดี๋ยวดูสิ
นี่เธอบอกพ่อจะผิดอะไรพ่อยังไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืม
แล้วในปอจ่อยขึ้นรถ
เออ อ้าว
บอกอะไรผมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
จะรับผิดชอบครอบครัวคนตายทุกอย่างรับยังไงตัวเองอยู่ในคุก
เรียบร้อย โดนจัดการครับ
อยู่ข้างนอกยังเอาตัวเองไม่รอดเลยใช่ไหม
อืม
เอาละก็เนี่ยแหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แพ้
หนึ่งครอบครัวต้องสูญเสีย
จบ โดนไปแล้วหนึ่ง
ของครอบครัวไป
เอาใหม่
ส่วนอันนี้สูญเสียทายาทค่ะ
ไม่ชนะไม่เลิกเล่น
มีอายุ14อายุ16 อายุ 17 คนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งเป็นคนยิงพี่อุ๋ยว่าอายุเท่าไหร่ยิงอายุเท่าไหร่เจ็บ
เกมพวกนี้ไม่ชนะไม่เลิกเล่น
เท่าไหร่นะ
14 16แล้วก็17
โอ้โหเด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ14ก็
โดนสวบ
14ขี่
เออ
16ยิง
โดนเขาจัดการไปแล้วหนึ่ง
17 ติดตามค่ะ
ว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษกล้องวงจรปิดจับนาทีเสียงปืนได้
ขโมยของเขาแล้วโดนเขาจัดการ เกมกระสือมันช้านะทุกคน มาแล้ว ไม่ใช่ ไป
คลิปจากกล้องวงจรปิดในวันที่2ธันวาคมตอน 4 ทุ่ม 29 นาทีนะคะจะมีเสียงปืนดังขึ้น2นัดค่ะ คนร้ายอายุแค่
ว่ามันไปกับแบริ่งไง
16 นะคะ ลองไปดูกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุนะคะจะเห็นคนเจ็บชื่อนัทค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ากล้องไป
ไปสิ
นี่
ไปดิเพื่อน
แล้วก็จะไปหยุดรถตรงสี่แยกก่อนที่จะถูกยิงแล้วก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุที่จ่อยอายุ16ปี
ไปเราไปก่อน
ขี่หนีไปหลังจากก่อเหตุแล้ว ไป มา กล้องตัวเดียวกัน ถ้าไล่เรียงกล้องวงจรปิดนะคะวงจรปิดตัวแรก 4 ทุ่ม 28 นาทีจะเห็นรถของคนเจ็บคือในนัทขี่มาตามถนนก่อนถึงสี่แยก มาแล้ว ขี่ผ่านตรงนี้ไปแล้วก็มีรถของจ่อยคนยิงขี่ตามมาห่างๆ 4 ทุ่ม 29 นาทีรถสองคันขี่ไปที่สี่แยกจุดเกิดเหตุนะคะ
รอดไหมรอดไหมรอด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 เอ้าเพื่อนหาย
มุมขวาบนของกล้องเนี่ยถ้าซูมไปก็จะเห็นในจ่อยวิ่งลงมายิงคนเจ็บเลยค่ะ ดูจังหวะนี้ก่อนนะ รถเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม แล้วจ่อยก็วิ่งลงไปนี่ อันนี้จังหวะลงจากมาแล้ว ถ้าดูกล้องอีกตัวหนึ่งอะค่ะ อันนี้นะ ที่เห็นจ่อยวิ่งลงไปยิงคนเจ็บเลยแหละ
มันขึ้นมาข้างบน
ตรงนี้
โอเค
นี่วิ่งมาแล้วเห็นไหม
เฮ้ยมึงไปเซตทีวีแล้ว
เนี่ยวิ่งไปยิงอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ค่อยวิ่งกลับขึ้นรถแล้วก็หนีไปนะคะแล้วก็จะมีกล้องในบ้านที่เป็นกล้องในบ้านก็จะได้ยินเสียงปืนสองนัดตอน4
ก็วันนี้ไม่ชนะแน่ในเกมกู
ทุ่ม 29 นาที
เป็น Eyes the horror game พวกเนี้ย เราก็จะรอเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเราเป็นตัวอย่างของมันวะ
ก็คือ แล้วก็จะเห็นกล้องวงจรปิดตัวต่างๆจับภาพของมอเตอร์ไซค์ในจอยขี่หลบหนี
ไหนอะ เห็นประตูดังอานี่แหละ
นี่ ไป
ไม่รู้จะต้องเกิบด้วยก็
ภาพไปได้หมดเลยทุกตัวทุกจุดที่เขาไปเลยนะคะมีจังหวะชาวบ้านเดินออกมาดูเหตุการณ์หน้าบ้านด้วย
เป็นเรื่องเลยนะ ได้เสียงประตูอ่านไหม โอ้ย
แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวนึงนะคะที่จับภาพเพื่อนๆพาตัวคนเจ็บไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ300
ไม่ได้แห่มันก็ ที่เล่นมาแล้วก็มันอยู่ละเราคิดเลย
เมตร
ไม่มา
แล้วก็จะจับภาพตอนที่คนเจ็บเนี่ยเขาถลกเสื้อให้เพื่อนดูร่องรอยที่ถูกยิงค่ะ
เล่นใหม่ เล่นใหม่ เล่นใหม่
แล้วก็ให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยช่วยพาส่งโรงพยาบาลหน่อย
ล่ะ เดี๋ยวก็จะอ้าวเฮ้ย
แล้วก็จะมีกล้องจับภาพตอนที่พลเมืองดีพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะคะ นี่ค่ะ
นี่เป็นคมไฟนะ เฮ้ย มาเข้ามา เอ้ยมาเข้ามา เอา ว่าเช้าทุกคน เอา เกือบแล้วเมื่อกี้สองรอบแล้วนะมึง แม่ง โดนไปแล้วสองรอบรอบแรกโดนมาโดนรอบสองอีก
ที่นะคะลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
มัวแต่ยืนกู
นี่คือหัวลิงค่ะตรงนั้นมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ด้วยตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานคนเจ็บเนี่ยถูกจับรักษาที่โรงพยาบาลราศีสไลแล้วนะคะ
ถ้าสามโดนปุ๊บ หยุดเลย
ถูกปืนขนาด9 มมยิงเข้าสะบักหลังด้านขวาอาการสาหัสค่ะ คนก่อเหตุ
เราขโมยครบ 6ถุงแล้วโดนเขาจัดการเลย
กระโดดมากัน 2อายุ 14ขี่มอเตอร์ไซค์อายุ16เป็นคนยิงก่อเหตุเสร็จก็หนีไป เบื้องต้น
สวัสดี
ควบคุมตัวได้เนาะ
ไปนะวันนี้
คนนึงเป็นเด็กชายคนนึงเป็นนายแต่ตัวยังน้อยอยู่เลยค่ะเขาบอกว่าขี่รถกันมากลางทางแล้วบังเอิญ
อ้าว
ไปเจอคู่อริก็คือนัทวัย17อ่ะ
ไม่ไปอ่ะ
ก็เลยยิงกัน
มาตามมาเพื่อนมา
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโอ้ตรงนี้เหรอยิงกันประจำต้องยิง
ทีนี้กูก็ต้องเดินมาอยู่ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรก็ตามอ่ะ
แต่ละคนเจ็บยังไม่ถึงตาย อุกอาจแล้วก็ ด้วยอ่ะ แล้วชาวบ้านบอกเขาจะติดกล้องวงจรปิดกันหมดทุกบ้านแล้วค่ะเพราะเขากลัว วันนี้คุณมะเหมี่ยวลงพื้นที่นะคะไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ไปคุยกับลุงดำแกบอกว่าคืนวันที่2ก็ได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งอยู่เหมือนกันเข้าใจว่าพวกวัยรุ่นมาจุดประทัดเล่นกัน
อยู่ใต้ดิน กินเงี้ยเงี้ย มาเพื่อนมา
ไม่คิดว่า
แล้วก็
ไม่ใช่ผมไม่ได้ยินครับแต่เป็นเรื่องจริงเลย
เดี๋ยวกระสือจะขึ้นมาแล้วเพื่อน
ของลูกผมได้ยิน
ชัดเลย
ชัดเลยผมนึกว่ามันจะ
เนี่ยจะต้องยอมเข้ามา
ไม่มีครับมันเด็กร้อง 4 ทุ่มกว่าๆแล้ว แล้วมันจะมา ห้องนะ
จะโดนกระสือสวบจะโดนกระสือสวบ
ห้องครัวไอ้ กินยากลางวัน อันนั้นก็ไปโน่นไอ้นี่ก็ไปนี่ เหมือนของกัน
คุณมะเหมี่ยวไปที่บ้านของในนัทนะคะได้คุยกับคุณยายคือตอนนี้หลานหายได้แล้วใช่ไหมคะหมอพากระสุนออกแล้วก็ให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้แล้วแต่ว่า
โดนกระสือจัดการไปแล้ว3 รอบ จะไปข้างบนเดี๋ยวมันก็โดนสวบเลยมาก็
ให้ไปอยู่ที่อื่นก่อนค่ะถามหลานหลานก็เล่าว่าคืนเกิดเหตุขี่รถไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อน
นะครับก็ระหว่างเพื่อนเก็บของไปอยู่ข้างบนชั้น2อยู่นะ
แล้วระหว่างกลับมาก็ไปเจอกลุ่มกระสุนก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์
ข้าก็เป็นชั้นใต้ดินนะครับก็
ไล่ตามแล้วก็ถูกยิง
ขโมยและโดนกระสือสวบ
มาจากไหนเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นหลานมีเรื่องกับใครมาก่อน
ไปแล้ว 3 รอบ ขโมยของเขาและโดนเขาจัดการ
คนก่อเหตุชื่อว่าอายุ14 อายุ 16 ไม่ไปไหนมาก กลัวตอนนี้เป็นความกลัวเหมือนกันว่าถ้าคนก่อเหตุจะเป็นเด็ก14 16 ได้รับการตรวจมาแล้วยายจะได้ไหมอ่ะ
โดน ลูปี้ก็
ลักษณะเหมือนเป็นการ ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
โอ้ยมันเก็บของ
แม่
ซื้อของกินที่ในเมืองกังวล
ของอันที่10 แล้วด้วย
นายอำเภอ
อยู่
เพื่อนสู้
สั่งปลดกลางอากาศผู้ใหญ่บ้าน
ว่าเขาจะมาทำร้ายทีหลังก็อยากฝากให้
ไม่
ขี่สีม่วง
ดูแล
เลิกเล่นเล่น
บุรีรัมย์ปิดประตูหมดเลยประชุมประจำเดือนตรวจฉี่แต่ละคน
สถานการณ์แบบนี้เนาะเด็กน้อยทุกวันนี้ก็ ร้ายแรงนะ ร้ายแรงนะ
คุณยายบอกว่ากลัวความ
บ้านใหม่ชัยพจน์
คุณแม่กลัวความปลอดภัยของหลานด้วยแล้วก็ฝากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสอดส่องดูแลมากกว่านี้หน่อยเพราะถ้าอีกจากชาวบ้านก็คือว่า
กินเพื่อน
ยิงกันประจำ
แล้วก็
แต่อย่างที่บอกอายุมันก็น้อยลงเรื่อยๆเราต้องอันนี้เราต้องแก้ที่ตรงไหนดีพี่อุ๋ยแก้ที่
ลีลา
สถาบันครอบครัวเหรอคนที่บ้านเหรอหรือว่ากฎหมายหรืออะไรดีคะ
เยี่ยม
คืออันดับแรกต้องครอบครัวก่อนนั่นแหละใช่ไหมพ่อแม่หรือว่าครอบครัวก็ต้องดูแลลูกหลาน พอปล่อยปละละเลยไปแล้วก็ไปเจอเพื่อนไม่ดีทีนี้ก็เรียบร้อย
อะไร
อย่า
คุณเจอเพื่อนแบบไหนคุณก็ระวังนะ
เล่นเกมผีมันอยู่
แล้วบางทีพวกนี้มันจะมีพวกแบบ
แบ แบ
รู้มาก
แบ
ยังไง
จ้ะ
เรื่อง
ไม่เอา
หรือว่าแบบเฮ้ย แสดงว่าเรานี่มัน13 14 15 16
แชมพูไอ้เฉิดฉายอะลูก
อ๋อ
อย่างมากก็โดนโทษแบบ
เอาว่า
นี่อยู่แป๊บนึง
ทีนี้กระบวนการทางกฎหมายก็อาจจะต้องทำให้รู้ว่า
แล้วก็
แม่
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาแม่มาเล่นเยอะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณ ถูกยิงแล้วตายคุณยิง
12 คนโดนปลดกลางอากาศ
แล้วตาย ถูกแทงแล้วอะไรเงี้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้ว
โอ้
คุณอย่ามาคิดว่าคุณจะได้รับโทษแบบเด็กๆนะ
โอ้
คุณต้องโดนแบบผู้ใหญ่นะอันนี้จะทำยังไง
โอ้ยเหี้ย
ให้เด็กพวกนี้ ได้รับรู้แล้วก็หลาบจำแล้วก็ตระหนักว่า ไม่ใช่ว่าเอาอย่างมากก็เดี๋ยวก็ปล่อยกลับบ้าน
เฮ้ย
รอสหวิชาชีพก่อน
อืม
รอพร้อมทั้งฝ่ายเยาวชนพ่อแม่ครอบครัว อัยการ ทนายความ
ค่ะ
แล้วค่อยมาสอบปากคำอย่างเงี้ยก็เหมือนที่ยายเขาบอกใช่ไหม คือเด็กเยาวชนเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว แล้วจะปลอดภัยไหมล่ะเนี่ย
อืม
โอ้ย
ทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะ
อยู่อะไรหรอก
สาร คามอำเภอนาดู
ช็อก ขนาดนี้
เจอสอง
คือคุณไม่
แล้วมันวันๆทำอะไรที่ไหนมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
คุณไม่ยอม
เจออลีก็อยู่นิ่งได้
You are run out of kit มึงขึ้น You run out of kit จบเลย
เรื่องนี้ก็พูดถึงกันเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย 16อัน go go go
เยาวชนหลอกลวงนะ
ยกเสื้อขาวเพลง
ต้องตั้งใจฟังนะเพราะคนเราพอมันมีความแบบพัวพัน
เร็วๆถ้าเพื่อนมาเก็บของไม่ชนะคือไม่เลิกเล่นนะครับ
ชอบอกชอบเกี่ยวอะไรกันเยอะแล้ว
แต่มีความ
จำคำ
นะคะ
สุขนานลง
พูดแบริ่งเอาไว้
ต้นเนี่ยมันมาจากพี่สาว
รักสูงลง
ได้ไปเก็บของมา
ของ
ไม่ชนะไม่เลิกเล่น
หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอเป็น LGBTQ
อืม
ใช่ไหมชื่อคุณทิพย์
ทิป
นะ
จำไว้นะครับ
ออกมาเปิดเผยว่าที่น้องสาว
เพื่อนครับ 16 อันแล้วเร็วๆหน่อย
แก นี่ สูตรที่แม่งได้ผลว่ะ
เหลืออีก
ฆ่าตัวตายเนี่ยก็เพราะว่า
ห นึ่ง
ผิดหวังในความรักนะครับ
ถุงนี้16แล้วก็ 17
คือน้องก่อเหตุเมื่อ1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ที่นาดูเนี่ยได้อำเภอผู้หญิงด้วย
8 19 20เหลืออีกกี่ถุงวะ 1 2 3 4อีก 4ถุง
เนื่องจากผิดหวังในความ ที่ถูกอดีตแฟนสาว
นี่
เร็วอีก 4ถุงแล้วครับเพื่อน
กินแมว
ชื่อมินนะชื่อจริงชื่อสุวนัน
นับถอยหลัง4ถุง
หลอกเงินไปถึง3 ล้าน
3 ล้าน หลอกให้รักใช่ไหม
สุวนัน หลอกให้รัก
อีก4 ถุงเร็วๆ
แล้วก็หลอกเงินด้วย
บางรายก็หลอกจะแต่งงานกันด้วย
โอ้มีภาพพรีเวดดิ้งเลยล่ะ
คือมินก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม
17ก็18 19อีก 2 ถุง
คืออันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะอาจจะเป็นแบบ
เดี๋ยวครับอีก2 ถุงครับ
คู่ทอมกับดี้หรืออาจจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความรักของว่าหญิงกับหญิงแล้วกันเคสที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เลย
ถุงสุดท้ายก็ หมดแล้ว 19 20
แต่บางเคสที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยว่ากันเยอะเพราะว่าเจอมินเข้าไปเนี่ยบางคนก็ว่าเป็น
3อีก 4 ถุง อีก4 ถุงเร็วๆหน่อย
สาวหลอก
เป็นทอม
จะรอดแล้วจะรอดแล้ว
ไม่เคยจะแต่งงานกับมินอย่างนี้ก็มีนะฮะ แต่ว่าน้องทิพย์เนี่ย ก็ตัดสินใจลาเลิกไปนะครับ
ค่ะ
พี่สาวบอกว่าถูกมินเนี่ยหลอกไป3 ล้านนะฮะ แล้วมินเนี่ย หนี
เพื่อนๆไปเก็บของข้างบนให้มันหมดเราได้หลายคน17
ประกาศแต่งงานกับ LGBTQ คนหนึ่งชื่อทิพย์
ทับ20 ต้องเก็บของ
อืม
จะแต่ง 21 ธันวาคมนี้
20 อันถ้าไม่ครบ 20 อันไม่ต้องไปไหน
ค่ะ
แต่เลยคนเดียว
แล้วน้องเธอตัดสินใจฆ่าตัวตายพี่สาวก็เลยบอก
นายนี่ทำคลิป
ฟังแม่
โอ้โหไม่ได้เรื่องนี้เนี่ย
ปีใหม่จะไม่ให้แม่กับป๋าไปไหนเหรอ
ยังไงก็ต้องบอกให้สังคมรับรู้
ไม่ ไป
อืมเพราะว่าเหตุการณ์เตือนภัยด้วยใช่ไหม
เอาแล้วที่ 5 6 6 7 ตัวเองก็ไป
ไม่รู้จะมีใครเป็นเหยื่อมากกว่า
เดินก็ไป
ตลก
น้องของเธออีกหรือเปล่า นี่เห็นไหม ขอดูอินโฟอันใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันนะเรื่องนี้เราจะได้ตามกันหน่อยนะครับ พี่สาวของน้องทิพย์ที่ออกมาเปิดเผยเนี่ย บอกว่าน้องเธอเนี่ยถูกมินเนี่ย
เฮ้ย ไหนอะถุงอะ
ที่หลอกให้รัก
มาแล้วพาขึ้นไปข้างบน
นะ แล้วก็หลอกเงินไปด้วย
ไหวไหมเพื่อน
สูญไป3 ล้าน
จักรภพเคยจัดรายการอยู่
แล้วมินก็
ท็อปนิว
ถุงหมดแล้วเหรอ
ทิ้งไปหนีไปจะไปแต่งงานกับชุติมา
หมดช่องนะ
จะมีงานแต่งเนี่ย21
ค่ะ
ธันวาคมนี้ายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะฮะแต่วันนี้เป็นข่าวที่มันมีขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามีหลายคน
นี่ ไปกินพิซซ่าก็วันพ่อก็
เฮ้ยเฮ้ย
ที่
นะ
เปิดเผยเรื่องราวนะครับ
ให้สปาเกตตี้ฟรีจังเลยนะแม่แดง
อรวรรณ คนหนึ่งชื่อ
มาเป็น
มุกนะฮะคุณมุกนี่เป็น LGBTQ เหมือนกัน
มา
เธอบอกเธอเป็นอดีตแฟนของมิน
เพื่อนเพื่อนครับ
เธอก็ไม่รู้ว่ามินจะมีแฟนกี่คน
สวัสดีเพื่อนไปเพื่อนไปก่อนเลยไปไปบายไปพี่
นะแต่เธอเป็นหนึ่งในนั้น เธอบอกว่าเธอรู้จักกับมินเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคม 2566 ก็เหมือนกับทุกคนเลยฮะ
เขาบอกหรือยังว่าเขาสอบวันไหน
รู้จักกันผ่านไอ้แอป
เด็กสอบวัน
อืม
หาคู่อะน้องมิ้น
ที่ 19 ถึง25
ค่ะ
แล้วก็รู้จักมินเนี่ยทาง Tinder
สอบปลายภาค
มิน
อ้าว
อ้างว่าตัวมินเนี่ยเป็นลูกสาวของสส
โอ้ยพี่ถึง18อันแล้ว
เพิ่งบินกลับมาจากเยอรมัน
เฮ้ย 19 อีกหนึ่งถุ
แต่เปิดตัวไม่ได้นะ เพราะแม่ของมินเนี่ยเป็นร่างเล็ก
งเร็ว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 เดี๋ยวจะลงไปตามแต่ว่ากลัวหลอนน่ะ
เป็นน้องเล็กของสสนะ รู้จักกันแค่ 3 วันทีนี้มินก็เริ่มแล้วนะ
ผีจะเข้ามา มา มาเพื่อจะดีไหม
บอก มีปัญหาต้องขอความช่วยเหลือ
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวต้องเอาใบเสร็จไปไหมเอาไปให้อาจารย์แนบอาจารย์
มีปัญหาเรื่อง การโอนเงินบัญชี
ไม่ไม่
ขอยืมเงิน
ไม่
60,000อ้อนขอให้มุกช่วยนะ
เอาเก็บไว้
บอกแฟนเก่าเนี่ย ไม่ยอมทำร้านกาแฟต่อหลังจากเลิกกันไป เลยต้องหาเงินไปต่อเติมร้าน อ้างว่ายืม3วันเดี๋ยวใช้คืนให้
อ่า เรียบร้อยหมดแล้ว
มาดังที่มีปัญหา
มุกก็สงสาร
แล้วหนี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 
ก็โอนเงินไปให้นะฮะ60,000ตอนนั้นที่โอนเงินไปเนี่ยนะฮะ
เร็ว
จะเป็นชื่อบัญชีชื่ออรวรรณ ซึ่งมารู้ตอนหลังว่านี่เป็นชื่อของแฟนเก่าของมิน
ค่ะ ฮะ
มินนี่เขาชื่อสุวนันท์
อ๋อ
ก็โอนไปให้แล้วก็ยังไม่ได้เงินคืนเลยนะฮะจนถึงขณะนี้นะครับ มุกบอกว่าพอทวงเงินเนี่ยนะ ตอนนั้นนะคือยังไม่ทันได้เงินคืน60,000เลยมินนี่มากดดันอีก บอก ช่วยไปช่วยแบงค์ให้หน่อยได้ไหม
โห
บอกไปสัก 450,000
นะคะ
ดูดิเพื่อนจะขึ้นมาไหม
ไอ้ 60,000ยังไม่ได้เลยนะ
จะเอาอีก450,000เมื่อสักครู่ด้วย
เดินออกไปแล้วนี่ผีเข้ามาส่งเราก็แพ้อีกแพ้แล้วก็ไม่แพ้
ของจากเยอรมัน ทำยาซีอะไรต่าง
เพื่อนมาหนี
พ่อเป็นสส
ๆแต่ว่าเปิดตัวไม่ได้
แม่ก็ไม่ให้เงินด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ไปเอาที่พ่อ
เออ
มายืมเธอที่กำลังเนี่ยคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ ไอ้ 450,000เนี่ย มินบอกว่าจะเอาไปลงทุนเปิดร้านกาแฟต่อแล้วก็มีรูปถ่ายร้านกาแฟเนี่ยถ่ายมาให้ดูนะ
โดนสวบ
แต่ไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ
โดนขโมยถุงหมดเกือบ20ถุง
เวลาโอนเงินไปบัญชีปลายทางก็โอ้โหหลายชื่อเหลือเกิน
โดน ขโมยแล้วหนีไปด้วยกัน
ชื่ออรวรรณก็มีภูริตาก็มีวรการก็มี
ขโมยแล้วหนีไปด้วยกัน
นันทวราก็มีนิชาพัฒน์ก็มี
หนีไปด้วยกันหนีไปด้วยกัน
สุวนันท์ด้วยนะคะ
ไม่มีเลย
เอ้า
กันหนีไปด้วยกันกันกัน
ไม่มีชื่อสุวนันท์เลย
มีทุกชื่อยกเว้นสุวนันท์
ทีนี้ถามว่าทำไมมันต้องอะไรขนาดนี้
อืม
มินอ้างว่าพ่อเธอเนี่ยทำธุรกิจสีเทา
ไปออกทางไหน
อ้าว
โอ้
แล้วเป็นสสยังไง
เออเอาสิ
นี่
โดน
แล้ว
ไปแล้ว
ป้องกันการถูกตรวจสอบ ก็เลยต้องใช้บัญชีของคนอื่นหมดเลย มุกบอกว่าไม่เชื่อหมดเพราะว่าฟุกรักมินไปแล้ว
อ่าตอนนั้นรักอ่ะ
สุดท้ายเนี่ยมาเริ่มรู้สึกไม่ชอบหน้า
รอเพื่อนอุ๊ย
นะฮะแล้วก็ดำเนินคดีจนเขารู้ว่าน้องมินเนี่ยชื่อสุวการ
เกือบแล้ว
แล้วมินเคยคดีฉ้อโกงด้วย มุกก็เลยขอเลิกเมื่อ 15 มีนาคม 67 แล้วก่อนจะเลิกกันก็เลยเอางี้ จับมาทำสัญญาเงินกู้
โอ้ทำดีค่ะ
ยอด 450,000 บาท
เพื่อนไม่ขึ้นมา
ต้องใช้คืนนะให้ผ่อนคืนเดือนละหมื่น
เร็วเร็วเร็ว
มินก็ทยอยใช้คืนมาแล้วแต่ยังเหลืออีก
เพื่อนมาเข้ามา
370,000
ก็ถ้าเดือนละหมื่นก็ต้อง45
ไป
เดือนนะคะ
รอดไหม
ตอนนี้ได้มาบ้างเหลือ 300,000
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้
โอ้
ไม่น่าจะได้แล้ว
อืม
เพราะคอลเซ็นเตอร์
เกือบหนีออกไม่ได้แล้ว
แน่ใช่ไหม
ผู้เสียหายเยอะเหลือเกินแล้วติดต่อมินไม่ได้อีกแล้ว
ไป เร็วหนีเพื่อนไปเร็วเดี๋ยวผีมาไปเร็ว
แล้วดูในสลิปการโอนเงินคืนเนี่ย ชื่อที่โอนมานะฮะอันนี้คือข่าวที่มิน
เร็ว รอดไหม รอดไหม
บัญชีมุกเนี่ย
รอดเย
ก็ใช้ชื่อว้รการไม่ใช่สุวการ
รอดแล้วครับ
มารู้ตอนหลังก็คือเป็นชื่อของแฟนอีกคนหนึ่งที่มินเนี่ยไปหลอกให้เขาเปิดบัญชีไว้ให้เขา
รอดแล้วครับ รอดแล้ว
ค่ะ
คือคบใครเนี่ยจะหลอกให้เขาเปิดบัญชีให้ด้วย
บัญชีม้าเหรอ
ก็
คือเขาก็ไม่รู้ตัวหรอก
จบคลิปเกมนี้นะครับสวัสดีค่ะ
แต่คือเอาบัญชีเขามาใช้